สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัษส,สะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะ พระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภา สัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเม